วนะครับ เป็นแอปนะครับ โอเค ตามนั้นครับ วาดอะไรดีนะ ทุย อ่านะครับ โอเค เอาหน้าไปหน่อยนะครับ เวอร์ชันใหม่แค่นี้นะครับ ไป กดแป๊บ เอาของ ได้เลย โอ้โห ประมาท ต้องเป็นอย่างนี้ละสิ อยู่แล้วนะครับ โอเค ไปเล่นแรงดีกว่า รู้สึกแรงจะตกนะครับ แรงแรง วาดเล่นแม่ง อ่า นี่เนี่ย นี่เนี่ย ทุย นี่เนี่ย โอเค รอเข้านะครับ นานชิบกาย อ๋อ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก อืม มายัง มาแล้วสักทีนะครับ กว่ามึงจะมาเนี่ย ใช้เวลาเป็นชาติเลย อ่า แบบนี้ บอกเลย แหลกโคตรๆ สตรีมไปด้วย เล่นไปด้วย โอ้โห ดูอย่างนี้ ดูอย่างนี้ก็แหลกสิครับ เอาไหม เน็ตมันดี เฮ้ย ดีๆหน่อย นั่นไง ว่าแล้วเชียว โอ้โห โอ้โห ลุงนี้เล่นแอปอื่นดีกว่าไหม ไอ้เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว อยู่ดีตาย What the fuck อ้าว ใครวะ โอเค รู้ซึ้งนะครับว่าคนสตรีมเขารู้สึกยังไงนะครับ กับการสตรีมมิ่งแบบนี้นะครับ โอ้โห รู้สึกได้ถึงรสชาติอันน่าพิศวง มันพิศวงตรงไหนวะ ปั๊บรู้เลย รู้เลย อ่า สายย่อครับ สายย่อ นี่สายย่อดังจริงๆนะครับ อ่า สองต่อหนึ่งครับ ชนะชัวร์ป้าบนะ โอเค กูเป็นไก่ไปเลยตอนนี้ โอ้ สตรีมมิ่งอย่างนี้ แล้วก็ระเบิดก็มาอย่างนี้ แฟดไปแล้ว แฟดแบงค์ ไปสิครับ รออะไร เราคอยไหลเขาเอานะครับ อืม นี่มันมาแล้ว จะตายไหมนี่ ก็นี่หัวแตกซะด้วยนะ อืม ฆ่าคนไม่แหลก โอ้โห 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 ฆ่าคนไม่แหลก อย่างนี้กูว่าตายแล้ว ฆ่าคนแหลกได้ไงวะ นะครับ โอเค คิดผิดหรือคิดถูกว่ากูมา stream วันนี้เนี่ย มาโชว์ lag ให้ดูนะครับ บอกเลยนะครับ ถึงภาพจะชัด แต่กูไม่ ไม่ joy นะ อารมณ์ไม่ joy อ่ะ อุ้ย ไปดิ ไปไหน ไอ้คุย คุยอ่า แก้แค้นไปดิ ก็ได้อยู่ว่ะนะครับ ก็ได้อยู่ ก็ใช้ได้อยู่นะนะ อ้าว มันขึ้นอะไรวะเนี่ย โอเค รู้สึกจะเป็น ใครพิมพ์ว่า x x x โอ้โห ชาวต่างชาติหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ คือดูบ่อยนะครับ อืม แนะนำให้ไปดูพรนะครับ พรคืออะไรนะครับ พรคือพรจากพระนะครับ อืม ไปดูพรพระให้พรนะครับ เก๋พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะ อืม ติดนะครับ อืม ติดเลทนะครับ คืออะไร ติดเลทคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ อ่า เริ่มหายแหลกแล้วนะ เอ้ย หมาไหนยิงวะ อ้าว หมาไหนยิงไม่รู้สาเหตุด้วย อ่า อาจจะมีพลัง โอ้ เจอแล้ว มีพลังงาน มีพลังงานแน่นอน อืม หัวแตกไปดิ ไอ้แสบ มีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับ มึงบอกแล้วว่ามีเออ โอ้โห คือเข้าใจป้ามมากครับ มีอัก นี่นะครับ โอเค เราจะทำเป็นไม่รู้นะครับ ไม่รู้ไม่ชี้นะครับ คือท่าน ท่านจะพิมพ์ x x อะไรนักหนาครับ ผมไม่รู้จักหรอกครับ คือ อืม ไม่ดูเลยนะ ผมไม่เคยดู ใครจะเคยดูวะ โอเค อืม ยิงแม่ง ยิงแม่ง เอือ แม่งดอยลอยหลังกูนักหนาวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยกูจะแพ้เนี่ย เดี๋ยวรู้เลย ตามไปดิ อู้ เพื่อนเก่งครับ วิ่งดิเพื่อน เอวิ่งดิ โอ้โห ทำไมเราเล่นแหลก แรงแล้วเรารู้สึกอย่างนี้นะครับ คือแพ้บ่อยนะ แรงตกไม่เอา ไม่เอา เล่นอย่างอื่นสิพี่ โอ้โห เปิดดูนี่ x x x เต็มเลย อืม รู้สึกสดชื่นนะครับ สดชื่น สดชื่นที่ได้เห็นนะครับ อืม อ่า เราไปเล่นสงครามทำลาย ล้างนะครับ ล้างจนสะอาดเลยนะครับ คือเป็นคนดีมากนะครับ คือคุณเป็นคนดีมาก สงครามทำลายล้างนะครับ ทำลาย โอ้ย ไม่ ไม่ดีสิวะ ทำลายความสะอาดเนี่ย อ่า สวัสดีครับ คุณตั้นไทยแลนด์นะครับ โอเค อ้าว รู้สึกแหลก เริ่มเกมก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะ เหมือนต้นคลิปเลย อ่า มึงเริ่มหายแหลกแล้ว เย็ดโด อ่า มาดีครับ มาดี อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห แม่งเต็มเลย โอ้โห รู้สึกเต็มเลย สดชื่นด้วย โอ้โห มึงกินไอชิตันมานะ อื้อหือ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ตายหมู่นะครับ โอเค ตายหมู่ อันนี้จะตายเดี่ยวนะครับเนี่ย โอ้ ยิงไปสิพี่ โอ้โห ยิงมาเม็ดเดียว ไม่รู้จะยิงทำไม นะ อ่า โอ้โห มันรู้สึก โอเค หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วนะ โอ้โห ก็แพ้อีกแล้วนะ รู้สึกทีมเรานี่จะเป็นทีมที่ดีมากนะครับ เป็นทีมที่ ใฝ่ฝัน หามานานนะครับ หามานาน <laughs> หามานานนะครับ หามานานแบบไม่อยากให้มาเจอนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ โอ้ แหลกครับ แหลกครับ บอกเลยว่า กูแหลก กูแหลก โอ้ย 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 ไอ้บ้าเอ้ย อ้าว มันหลบแล้วตรงนี้จ้าน้องสาว เอาไม่อยู่นี่หว่า อ้าว ตู้ตายแฮะ มันจะแหลกอะไรขนาดนั้น ไอแอปบ้า มันเป็นกับแอปครับ เน็ตผมก็ดีแล้วนะ คือเน็ตนี้สองกิกนะครับ สองกิกนะ เข้าใจหน่อยนะ สองกิก เออ สิบห้าต่อศูนย์เลย ทำได้นะครับ ทำได้ไง ยิงครับ ยิงครับ อ่า ได้อยู่นะครับ เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว อุ้ย เจอ โอ้โห โผล่มาอย่างนี้ อืม เล่นโปรหรือเปล่าวะ อ๋อ อยู่เซิร์ฟรีเบิลครับ รีเบิลนะ โอ้โห เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของเป็นสิบเจ็ดด้วยนะครับ นี้เขามี คลิปเด็ดใหม่อีกแล้วเหรอ ไปเลยครับ โอเค ไปเล่นโหมดทีมดีกว่านะ มันจะแลกอีกแล้วนะครับ คือคงต้องหาแอปที่ดีกว่านี้แล้วนะครับ อ่า อ่าแลกอีกแล้ว เอาเข้าไปสิครับ เอาเข้าไป เอาเข้าไปครับ เอาเข้าไป ให้แม่งกราบรถกูเลยนะ เอ้ย ขำอะไรกันวะ คุณนี่ก็ช่างชอบดูเหลือเกินนะ อ้าว อ้าว เจอของดีครับ โอ้โห พี่คนนี้นะครับ มี ธนู ปาเลนดิมอนนะครับ โอ้โห อย่างนี้ พี่ก็โหดสิครับ ไม่ไหวละ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่โดนเลย ไม่โดนสักเม็ด คือ โอ้โห เยี่ยมยอดกระเทียมดองนะครับ เทพทูก็มาวันนี้ อ่า ตายไปเลย อืม เราใช้นี้แหละครับ ดีสุดแล้วนะ อุ้ย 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 สองตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว เออ โอ้โห โอ้โห ไม่แหลกตรงยิงนี่แหละนะครับ ยิงไป โอ้ แพ้แน่นอนนะครับ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แพ้แน่นอน ซึ่งเมื่อไหร่ล่ะ ไม่ไหวแล้ว กูจะแหลกขนาดนี้ทำไม เออ ไม่แหลกแล้วนะ กูน่าจะอัดคลิปแบบสด ไม่สดนะอือ ไม่สดนะ ต้องใช้ตู้เย็นถึงจะสด อ่า แหลก อือ พระเจ้า พระเจ้า เรียกพระเจ้าทำไมวะเนี่ย พระเจ้าบอกว่ามึงเรียกครับพ่อ ทุย บักได้เปล่าอะไรครับ ไม่รู้ครับ บักเรื่องอะไร อ่า บัก บักมาแรงใช่ไหมครับ อ่า เข้าใจครับ เข้าใจ โอ้ย โอ้ย อ้าว วาร์ปได้ไงวะ อ่า ถ้าวันนี้คุณไม่พิมพ์อะไรนอกจากนี้นะครับ พิมพ์เป็นอย่างเดียวเหรอครับ โอ้ โดนแย่ง นี่ เอ้า โดนแย่งอีกแล้ว โอ้ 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 รู้สึกสดชื่น พลังบอกสดชื่น อ่า ได้อยู่นะครับ ตายไปดิ เออ แล้วกูก็ตายอีกแล้ว อ๋อ ปืนใหม่นั้นดีกว่านะ ที่อยู่ในลอตเตอรี่ ทุยไม่ใช่ อยู่ใน นี่ ตายไปสิ ตายไปสิ อ่า ไม่ดิ ไม่ตาย อ่ะ อุ้ย ไม่ตาย ไอ้โดนเพื่อนแยก เตอ อื้อ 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 ไม่โดนวะ ขอเก็บคนค้างหน่อย เออ ภูมิใจครับ ได้เก็บคนค้างนะครับ รู้สึกสดชื่นนะครับ สดชื่น อะไรครับ ตอบหน่อย ไปดูสิครับ ใครเล่นเซิร์ฟ อ๋อ ไม่ใช่ถามผมนี่ แล้วกูเข้าไปเสือกเนี่ย โอ้โห รู้สึก อืม ก็ใช้ไม่ได้อยู่นะครับ เอ้ย ยิง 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 อ้า อ่า รู้สึก อีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว หัวร้อน รู้สึกมาเล่นกากให้ดูนะครับ แล้วก็เผชิญหน้ากับความแหลกนะครับ คือเราอย่าไปท้อถอยนะครับ ไปท้อถอยนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะหัวร้อนไม่ไหวแล้วนะครับ อ๋อ โอเค สตรีมมิ่งของเราก็ขำๆไปนะครับ ตามนั้นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาดีไหมวะ แหม อ่า มันเริ่มไม่ให้เราลาแล้วนะครับ โอ้โห อ่ะ ตกใจใครวะ อุ้ยนี่นี่หว่า เริ่มไม่ให้ลาแล้วนะครับ พอกูจะลามึงนี่ก็ มึงนี่ก็จังนะ จะหายแหลกจังนะ อือหือ อย่างนี้ก็ต้องเอาเลยดิ หายแหลกก็ใจดี ก็ต่อดิครับ อืม มันวิ่งมา มึงวิ่งมา โอ้โห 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 พี่คนนี้ พี่คนนี้ อ่า ไปดิ อุ้ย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  พอกูฆ่าคนเทพได้ แล้วก็จังนะ อืม อ่า มันเกิดอีกแล้ว ตัวละครแบบนี้ ไปสิครับ ขั้นแรกอีกทีนะ ผมจะเลิกเล่นเลยเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับ โอ้ยิงมั่วเลยวิ ยิงมั่วเลยอ่า ถ้าโดนมึงหมามาก อืม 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 ยิงมั่วแม่งเออ โอเคครับ แพ้พอดี ก็จบตอนไปนะครับสำหรับฮาฮาขำๆวันนี้นะครับก็ลาก่อยครับ อ่า หายคิดถึงกันยังนะครับสำหรับน้องๆนะครับ บ๊ายบายครับ โอเค หยุด หยุด stream รู้สึก อ้าว พอจะหยุด stream ก็หยุดไม่ได้ อ้าว หยุดหรือเปล่า